เต็มถังแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวซันจะพาตัดขานะคะ ขอเอาลง เอาลงอย่างนี้เห็นไหมทุกคน เทก่อน <laughs> มีทั้งหนังสือ มีทั้งอะไรนะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ปรับกล้องก่อน โอ้ย นี่แหละเนาะ ครีเอเตอร์มือใหม่ ปรับกล้อง ปรับกล้อง ยังปรับกล้องไม่เป็น เอาหนังสือมาด้วยค่ะทุกคน ดูดอก ดอกนี้ใหญ่มาก เอาไปต้ม ได้ดอกอ่อนๆ ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ เดี๋ยวย้ายก่อนทุกคน ซันจะตัดขาตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวย้ายเห็ดก่อนเนาะ นี่ค่ะทุกคน สวย ผึ้งหวาน ผึ้งหวานพะนะวะ ปลวกฝรั่ง ตัดกันในป่านี่แหละ กลับบ้านก็จะได้ตั้งหม้อต้มไปเลยเนาะ ลวกเห็ดไว้เนาะ นี่ค่ะทุกคน ตัดเราจะได้อย่างนี้ เยอะเกินเลือกได้ นี่ค่ะ สวยจริงๆ เห็นไหมทุกคน นี่ถ้าเราตัดเนาะ ถึงบ้านเราก็ไปซ่อมอีก จะลองชิมเห็ดไอ้นี่ดูนะคะ เห็ดนาแลเนาะ เพิ่นว่าเนาะ โอ้ย ตัวนี้นะทุกคน ดู กลวง ไม่เอา เอาขาแน่นๆ อย่างนี้อะ นี่ อย่างนี้ดอกใหญ่ๆ โอ้ย สองดอกนี้ดูดิทุกคน <laughs> ไข่ห่านไข่เป็ดไปเลย ไข่เป็ดไม่ใช่ละ ไข่ห่านแล้วค่ะนี่ ดอกนี้คือ โอ้ย แล้วขาก็แน่นๆ ด้วยนะทุกคน ดูดิ สุดๆ เลยอะ คือสุดๆ ฉ่ำๆ เลยอะทุกคน นี่ต้องนั่งอย่างนี้เนาะ โอ้ยเนาะ นี่ค่ะทุกคน มือใหม่ มือใหม่หัดเก็บเห็ดก็อย่างนี้แหละ รู้แล้วค่ะ นั่งตรงไหน <laughs> นั่งตรงหน้ากล้องค่ะทุกคน เมื่อกี้นั่งข้างหน้า ข้างกล้อง ตัดยาก ไม่รู้ว่าแบบมันอยู่หน้ากล้องหรือเปล่านะคะ ป่าก็สวยๆ เดี๋ยวอีก 1 อาทิตย์มาเดินอีกนะคะทุกคน อาทิตย์หน้า ซันพามาเดินป่านี้แหละ เพราะว่าเห็ดปลวกฝรั่งออกแล้ว รอบต่อไปจะไม่เห็ดผึ้งหวานหรอ นิ่ม ได้ไหม โอ้ ได้อยู่ เห็ดหน้าแหล่ บ้านเราเอิ้นเห็ดหน้าแหล่เนาะค่ะ อันนี้ นี่ ซันมีหนังสืออยู่นี่เลย เห็ดหน้าแหล่ ตรงไหนอะ นี่ไงคะ นี่ เห็ดดำ อันนี้เห็ดหมวกส้ม เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าเขียว เห็ดตะไคร้นะคะ นี่ก็เห็ดหมวกส้ม นี่เห็นไหม เห็ดแดงที่ว่าซันทาน ที่ซันบอกว่าทานไม่ได้อะ เราจะแดงดอกเล็กๆ อันนี้แดงทานได้ อันนี้คือแดงทานได้ค่ะ นี่จะมีบอกเนาะ เขียวๆ คือทานได้ อยู่ไหนล่ะ อ๋อ น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า ที่ซันแปลดูน่าจะเป็นตัวนี้ เริ่มปวดขาแล้วนะทุกคน <laughs> ซันหาหนังสือไม่เจอ เดี๋ยวซันจะไปหาให้ดูอีกทีเนาะทุกคน ตัดก่อน แฟนรออยู่ในรถ รถก็อยู่นี่แหละค่ะ ข้างหน้าซันนี่แหละ เพิ่นกำลังขึ้นเนี่ยค่ะ เห็ดหน้าแหล่ นี่ นี่ อ๋อ ตัวนี้นิ่มอ่ะทุกคน ดูก่อนนะ โอ้ ดูสิ กลวงเลย แน่นๆ อย่างนี้ได้ นี่ได้ค่ะทุกคน นี่ใส่ในถุง บรรยากาศป่าเราก็อยู่โน่น โน่นรถแฟน ถนนก็อยู่ตรงนู้น ยังไม่เจอค่ะทุกคน นี่ ไปจ้ะทุกคน ไปเดินต่อ